โขยค่อนข้างใหม่อยู่ครับแล้วก็มีเม็ดใหญ่ๆใส่สวยๆมันก็จะอยู่ในป่ายาขนนี่แหละครับใต้ป่ายาขน ป่า ต้นแตงบุครับทบา โอ้ โหหลังแรกก็ลำเลยครับ ปอด เอา โอ้อันนี้กวนตุปุยครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมของจ่าศิวะทุกคนครับ วันนี้จ่าศิวะมาหาดักหนูครับพอดีมีเวลาว่างตอนเย็นๆครับของวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับก็เลยมาหาดักหนู วันนี้นะครับจะใช้เป็นนี่ครับ เหมือนเดิมครับ กับวงเดือนครับแล้วก็เหยื่อข้าวโพดนี่ นี่กระเป๋าที่ผมถือมานี่คือใส่กับวงเดือนมา สิบสองหลังครับแล้วก็เหยื่อข้าวโพดน้ำหอมครับ อ่า พอดีเจอจุดที่น่าสนใจครับเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาดูกันครับมาพิจารณาดูว่า มีตัวหรือไม่มีตัวมาดูด้วยกันครับ อ่า นี่จุดนี้ครับ มีรอยโกยๆกัดๆอย่างนี้เลยครับนุ่น นุ่นขี่เป็นกองครับเม็ดใหญ่ๆใส่สวยๆแล้วก็มาเหลี่ยมนี้ครับนี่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 เห็นไหมครับ โกยอยู่ตรงโคนนั่นครับ อืมนี่นี่ โขยค่อนข้างใหม่อยู่ครับแล้วก็มีเม็ดใหญ่ๆใส่สวยๆมันก็จะอยู่ในป่ายาขนนี่แหละครับใต้ป่ายาขน ป่า ต้นแตงบุครับถ้าบ้านผมแตงบุนะหรือต้นสาบเสือนี่ครับนี่นี่เห็นไหมครับ นู่นตรงนี้เขาวิ่งเป็นช่องเป็นช่องใหญ่ๆไปเลยครับรอยเหยียบโคมยาโคมป่าไปครับ นี่มองถ้ามองด้วยตาเปล่าทะลุไปใต้นู่นจะมีรอยโกยรอยไหลอยู่ไปเรื่อยเลยครับแต่ผมแหวกเข้ามาแค่นี้แล้วพาพ่อแม่พี่น้องมาดูคือเจอจุดนี้เห็นรอยกัดรอยโกยนี่นี่ นี่นี่นี่ขี่กองอยู่นี่ครับนี่ ขี่ไม่นานนะครับนี่เห็นอาจขาวๆแต่ว่าจับดูยังเปียกๆอยู่ครับเพราะว่าเขากินยา โกยกินเงายาเงาอะไรเนาะครับนี่ เอานี่ นี่ให้ดูเม็ด ใหญ่ไหมครับ นี่ถ้าจะของขี่เม็ดนี้น่าจะตัวใหญ่พอได้ครับเอา เดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้แหละครับหลังหนึ่ง ก็จุดนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นกันครับพรุ่งนี้เช้า ก็ผมก็จะแหวกดักไปนี่แหละครับไปเรื่อยนี่อ่ะนี่มันเป็นป่าอย่างงี้เนาะ นี่ยาวกว้างไปเลยครับผมจะแหวกดักไปเรื่อยไม่รู้จะครบไหมนะครับ เพราะว่าก็เท่าที่สำรวจดูก็จะพอมีบ้างห่างๆครับ ก็จะได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารอลุ้นด้วยกันครับ ไปครับ ไปครับเช้าแล้วครับ พี่น้องทุกคนครับ ไปหา ดูกับดักหนูกันครับจะหมานไหมเช้านี่ อ้าว เช้าเช้านี่แหละครับ อากาศดีๆดอก แต่ละเช้านี่ ใช่หมานไปดอกเช้านี่ครับ <laughs> อ้าวมันต้องมาลุ้นกันด้วยเนาะ ไปไปดูกันครับ หลังแรกครับหลังแรก โอ้ โหหลังแรกก็ลำเลยครับ ป๊อด โอ้จุดที่ถ่ายดูเมื่อวานเลยครับจุดที่ถ่ายดู ไอ้ จุดมีรอยโกยเลยครับ นี่ นี่ครับที่รอยโกยตรงนั้นนะครับโอ้โหแหลกลานหมดเลยครับ โอ้โหเกือบไม่อยู่ หืมนี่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  บาด ที่ว่าขี่ใหญ่ๆแล้วครับเจอตัวมันแล้ว <laughs> มาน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 หลังแรกก็มานแล้วครับ ปืด อู้ ตุปู อู้ใหญ่มากครับ เอาเก็บครับเก็บอืม ตุปูเลยครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วไปครับไปลุ้นหลังต่อไปครับ ยังไง <laughs> อู้มานอยู่ ปาด มาแล้วขี่ใหญ่ๆใหม่ๆด้วย เออโอ้ตัวรกหน่อย อ๋อ เออหลังที่สองเงียบครับ อู้หลังที่สองดีแต่ไม่อยู่ครับ คิดว่ามันเงียบเห็นแต่ข้าวโพดนี่ อันนี้ดีแต่ไม่อยู่ โอ้แสดงว่ามันคนละตัวครับ คือผมดักไม่ไกลกันนะครับนี่ ที่ถ่ายมาเมื่อกี้เดินมาประมาณสามเก้าเองครับโอ้ยไม่ใช่สามเก้าหรอกวะ นั่น เดินจากตรงนั้นนี่แล้วก็เดินอ้อมมาตรงนี้ อืมแสดงว่าคนละตัวครับตัวไม่อยู่ เหมือนมีตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ยมันกัดอยู่แถวนี้นี่ <laughs> เอาเดี๋ยวไปไปดูกัน หลังต่อมา หลังต่อมานี่ นี่ดักอยู่ข้างในนี่นะครับ เอา อู้อันนี้อ้วนตุ๊ปุยครับ ปาดอ้วนมาคัก นี่ อุ้ยนั่งจุกกูอยู่เลย อืด นั่งตกโกอยู่เลยโอ้โหดิ้นยังไงจนพันจนของนั่งอยู่อย่างงี้ นี่นี่นี่ โอ้ยข้าวโพด คายอยู่ก็มองเลยครับ เอ้ยไอ้อันนี้ยังนิ่มๆอยู่เลยครับ น่าจะ น่ายังติดไม่นานครับ อือ เอาเก็บเก็บเก็บอุ้ยมาแล้วมาแล้ว อืม มาแล้วครับนี่อุ้ยใส่สวยเดี๋ยวเก็บก่อน เอ้ย <laughs> โอ้ดีใจครับดีใจโอ้ ทองกลมใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ อ๋อนิ่มๆอย่างนี้เลย นี่ยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับปื๊ดใหญ่ๆครับหนูกันนี่ สองแต้มแล้วสองแต้ม ไม่มีรอยใครกวนด้วย ไปลุ้นต่อครับ สามหลัง หลังต่อมาดักไว้ตรงนี้ โอ้ หลังต่อมา น่าจะไปติดหลังนั่นแหละครับหลังนี้เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เอา หลังที่สี่นิ่งไม่มีอะไรเกิดหลังที่สี่นิ่งเก็บครับ อืม หมามาเห่าแล้วครับ หลังที่ห้า เออหลังที่ห้าเหมือนรอยหนูมาเหยียบอยู่ครับแต่มันไม่ลั่นข้าวโพดมันไปค้ำดินก่อน นี่ รอยหนูมาแทะครับ แต่มันไม่ลั่นครับเพราะว่าข้าวโพดมันไปค้ำดินก่อนนี่ เออ สักงานอีก เอาเอาไม่เป็นไรครับ เทะยังไง เทะจะ <laughs> โอ้กินจะแซ่บเลยเนาะ <laughs> ต่อไปหลังที่หกครับหลังที่หก หลังที่หก โอ้ หนูทองขาวครับหนูทองขาว หลังที่หกหนูทองขาว นี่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 ผมดักไว้กลางโลกตรงนี้แหละครับนุ่นมีรอยกัดยาก็อยู่ตรงนู้น เออ นี่ ลำหนูทองขาวเลยครับนี่เอาเอาเอาเก็บครับ <laughs> โอ้มาแล้ว หนูทองขาวเอา ไป ไปดูหลังที่เจ็ดกัน เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้เลย อันนี้หลังที่เจ็ดครับหลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ดนิ่งกิ๊บครับนี่อ่ะนิ่งกิ๊บเก็บครับ เจ็ดหลังได้แล้วครับสามแต้ม ไป ฝั่งนี้ผมดักไว้ทั้งหมดแปดหลังครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่แปดหลังสุดท้ายก่อน หลังที่แปด นี่ไง โอ้โหนิ่งจิ๊บ เก็บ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  อ่ะ ด้านนี้ก็เก็บครบแล้วครับแปดหลัง มีแปดหลัง ได้สามหางได้ใหญ่ๆสองได้ทองขาวหนึ่ง แต่ที่ผมไม่ถือโชว์ พ่อมันก็น่าจะของนะเวลาถือโชว์ก็น่าจะของมันติดเหลืองครับ อ่ะ เลยเดี๋ยวไปถึง เดี๋ยวเก็บครบก่อนเนาะเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ เออ นี่ครับ ฮะ แปดหลังแปดหลัง นี่ดูพื้นที่ด้านหลัง ไงครับ น่าจะป่ามันหรือเปล่าครับ นี่ ทีนี้พอเขาไถแล้ว แล้วหนูมันก็เลยมาอยู่นี่ป่าด้านนี่ด้านหลังผมมีแล้วครับ อ่ะ มาอยู่ป่าด้านหลังผมก็เลยมาดักใกล้ป่าด้านหลังตรงนี้แหละครับ ติดป่ามันป่าอะไรอย่างนี้เลยครับแม่ ก็ป่ามันกว้างครับเดินบุกหาไม่ไหว พอเราบุกหาไม่ไหว ก็เลยดักแต่เหลี่ยมขอบขอบล่างๆนี่เลยครับ ไอ้ในกลางมันก็อาจจะมีหนูแต่ว่าเราไม่ได้บุกไปหาครับ อ่ะ โอ้นักตึงเลยด้วยนี่ <laughs> โอ้ตัวใหญ่ครับอ้วนๆด้วย เออหมานหมานครับวันนี้ อ่ะ พอดีตรงนี้ดักแค่แปดหลังนะครับแล้วผมก็ขี่มอไซค์ไป ขยับไปอีกจักเอ่อ หนึ่งกิโลนี่แหละประมาณหนึ่งกิโลนี่ ไปดักไว้ตรงนั้นอีกสี่หลังดักเมื่อวานสิบสองหลังครับ อ่ะ เดี๋ยวรอไปลุ้นอีกสี่หลังสุดท้ายกันก่อนครับไป ไปครับนี่ไปจุดหนึ่ง ลักษณะเหมือนเดิมครับข้างป่ามันครับ ไป ไปดูกันสิ ว่าตรงนี้สี่หลังนี่จะได้ไหม หลังแรกครับหลังแรก ไป เข้าไปดูสิ หมันบดนอเป็นไหน เป็นไหนนอเป็นไหนนอ โอ้โหนิ่งกิ๊บ <laughs> แต่ว่าไอ้ป่านี่มีรอยคนกวนอยู่ครับมีรอยคนมากองเข่ากองอะไรอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่รู้เขาได้ไปนะ ไหมนะ อ่ามีแต่รอยคนมากวน เอา เอา หลังแรกไม่ติดแล้วครับไปเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังที่สองของฝั่งนี้ครับหลังที่สอง โอ้ยนิ่งกิ๊บครับ พูดอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหนูนะครับนี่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 เห็นไหมครับรอยเขากัดหญ้าแล้วเขาวิ่งแล้วขี่ก็ใส่งามๆอยู่ครับ นุ่นอยู่นุ่น อ๋อมองไกลๆอาจจะไม่เห็นเนาะ เอานี่ นี่เอา นี่ ใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ มีเป็นกองครับนี่ เอา เอาไม่เจอตัวก็ไม่เป็นไรครับ คือขี่อาจจะใหม่ๆแล้วครับแต่รอยกัดใหม่อยู่ครับ อยู่ใต้นี่มีแต่รอยหนูกัดเลยนี่ สงสัยหนูป่านี่กินข้าวโพดไม่เป็นครับ <laughs> เก็บครับ หลังที่สามมาดูสิ หลังที่สาม โอ้ยกันนี่อย่างนี้แล้วครับ เมื่อมันตายเข่ากองเขาหมดแล้วนี่ครับนี่ เออเอา นี่ครับเก็บ สงสัยจะแห้วแล้ววะป่าฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก ได้ฝั่งนู้นแล้ว <laughs> โอ้ตัวใหญ่ผมถูกใจเลยครับโอ้ มันมัน ฮะ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย นี่ มาในหน้าหลังสุดท้าย โอ้ หลังสุดท้ายก็นิ่งครับ อืม หนูป่านี่ไม่ไม่รู้จักข้าวโพดหรือมันรู้จักกับดักนี่ครับเพราะว่ามันมีรอยคนมาดักจริงๆครับ อาจจะรู้จักกับดักเนาะ อาจจะ เคยเจอแล้วนะ ก็เลยไม่ติดครับ เงียบ เก็บครับ ไปไปสรุปผลงานกันอยู่รถครับ อ่ะ แต่ว่าผมเอามาใส่ ผมเอามาใส่กับดักหนูครับ อ่ะ นี่ครับผลงานสำหรับเช้านี้ <laughs> โอ้ยบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆมาตั้งแต่หลังแรกแล้วก็หลังที่สามที่สี่เนาะ โอ้ แล้วก็เงียบเลยครับ <laughs> แต่ว่าก็โอเคอยู่ได้สำนีก็ถูกใจแล้วครับโอ้โหใหญ่ๆยาวๆดู อืมนี่เอาเทียบไปดูเลยครับป๊าดยาวๆ เอา ยังไงจ่าศิวะก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ่าศิวะนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับถ้าชอบก็ไลค์มารัวๆให้กันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับอย่างน้อยก็ได้สองหางแล้วครับกลับไปกินอยู่บ้านอ่ะเช้าวันนี้วันอาทิตย์อ่ะตัดต่อคลิปเสร็จก็อาจจะบ่ายๆเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มันมาแล้วสิบกว่าหลังสองตัว พอใจแล้วครับ ไป กลับบ้านกลับบ้าน